ให้เจ้าใจตั้งฟังก่อนจะนอนหลับ วิชาการนั่นเด้อครับ หนึ่งพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ วางแผนตรวจสอบฐานทบทวนไปนำแน่ จัดทำแผน พัฒนาและแก่ประสานรวมดอกหวมงาน นำหลักสูตรไปใส่พัฒนาผู้เรียนต่อ เต็มศักยภาพเด้อพอสมรรถนะบ่จงไว้ใช้แววใด ดอกส่องแสง เรื่อยรวมกันเป็นแก๊งเป็นคณะทำงานศึกษาวิเคราะห์ปัญหาทิศทางหนอให้ถึงเป้า มีการนำเอาไปเข้าหาลือนอประชุมใหญ่ โดยการร่วมของทุกฝ่ายคณะกรรมการสถานศึกษาเพิ่นรับรู้ช่วยกันแก้พัฒนา วางแผนการบ่ซาปรับปรุงใหม่ให้ทันการ หลักสูตรสถานศึกษาขันล่าหลัง ก็คงแย่ จัดทำแผนซอยแก่พัฒนาผลสำเร็จ มีหลักฐานให้เบิ่งพร้อมเด้อทุกท่านให้เบิ่งเอา โตสี่วัดสองยังเจ้า องค์ประกอบหนึ่งวิชาการ ปฏิบัติการสอนพัฒนาการเรียนรู้ มีกระบวนการบอกให้หูการวัดประเมินผล เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีคุณธรรมหนอนำด้วย การดำเนินงานเด้อต้องช่วยซอยกันเป็นคณะ วางแผนงานมอบหน้าที่รับผิดชอบแต่ละงาน ให้ครบเบิดทุกด้านหลักสูตรใหม่ปรับปรุง บริหารจัดการให้เหมาะสม บัดยามใส่ มีแผนปฏิบัติการพ่อได้เป็นหลักฐานนอให้เบิ่ง รายละเอียดโครงการ และกิจกรรมใหญ่หน่อยมีหยังบ้างที่กล่าวมา 3. ส่งเสริมสนับสนุนบรสาพัฒนานวัตกรรมนำสื่อ เอานวัตกรรมมาใส่สร้างเองได้ ก็แห่งดี ดำเนินงานในข้อนี้เป็นผู้พิจารณา ความเหมาะสมของโครงการ พัฒนาหลายๆด้าน แผนปฏิบัติการกำหนดไว้ มีโครงการอีหยังแน่ เดือคุณพ่อคุณแม่พัฒนาซอยแก่นักเรียนนั้นให้มันสูง ผลสำฤทธิ์ให้พุ่งสูงกว่านเพดาน มาตรฐานสพท.ประเทศน้องกำหนดไว้ มีปัจจัยหลายด้าน มีถึงการผลิตสื่อ เฮ็ดเล่มเล็กหนังสือส่งเสริมครูเข้าร่วมอบรมหูเหตุธรรม มีหลักฐานบอกย้ำร่องรอยที่ดำเนินการมีโครงงานบ้านวิทย์หรือคุณธรรมสามดาวก็เฮ็ดมาหนอจนแจ้ง ดังแสดงอยู่ในภาพขอกราบเรียนในท่านเบิง สิเว้าแบบบ่เหิงเพราะยังอีกหลายด้านเวลา นั้นก็มอมา เพิ่นกำหนดไว้ว่าเพิ่มหรือลดประมาณ10ถ้าเกินเวลาหนอไปนิดก็กราบขออภัย เจ้า โตสีวัดสีเด้อต้องเข้าติดตามกำชับเพิ่นอย่าให้เกินเทอมละครั้งต้องนิเทศดอกเพิ่นสอน การดำเนินงานต้องไปเป็นกลุ่มก่อนเป็นคณะทำงาน นิเทศนอติดตามอยู่ภายในโรงเรียนเจ้า เอื้นกันมาโนเว้าชุมชนกันแลกเปลี่ยน PLC ก็ว่าได้ วิชาชีพก็ว่ากัน นำเอาผลมาแก้พัฒนาวางแผนพอ แนวไหนดีก็ทำต่อสิ่งบ่ดีต้องแก้ปรับปรุงเจ้า เข้าใส่ทาง สิ่งที่ยกมาอ้างคือคำสั่งติดตาม นิเทศนอกการสอนเพื่อปรับปรุงหาทางแก้ ภาพแสดงหลักฐานไว้หมอสมชายกับเพื่อนหมู่ ท่านพ่อก็รับรู้เป็นทีมรวมห่วมกระทำ กิจกรรมการเรียนรู้ PLC แลกเปลี่ยน มีภาพเขียนบันทึกไว้สมชายได้ ยกมา โตสีวัดที่หาวิชาการศึกษาต่อ มีวิจัยวิเคราะห์ ถึงสังเคราะห์ปัญหาแก้ซอยกันรวมพัฒนา เด้อพ่อลุงแม่ป่าเพิ่นยกนอระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนเด้อเอาไว้ ดำเนินการมีอย่างไทย ก็เป็นทีมเนาะคือเก่า มีปัญหาอย่างบอกเว้าซอยกันแก้แม่นผู้นำ เชิญประชุมบอกย้ำเนาะทุกฝ่ายดำเนินการ ท่านประธานโรงเรียนตลอดคณะกรรมการ สถานศึกษา เนาะนำพร้อม พากันมาลุ่มล้อมกำหนดนอให้ชัด วิสัยทัศน์หมู่เจ้าเป้าหมายนั้นชัดเจน บ่แม่นเฮ็ดเล่นๆร่วมเป็นคณะทำงานนวัตกรรมพัฒนาอ่านออกหนอเขียนใด คิดเลขเป็นไพ่ไต่วงจรคุณภาพ PDCA บอกให้ทราบแถมยังรวม ดอกทบทวน จอกโมเดลหนอล้วนล้วน สิขอกล่าวนอบรรยาย ให้เข้าใจเห็นชัดเป็นที่มาความเป็นเลิศ เหตุสิ่งนี้ผลจังเกิดกับผู้เรียนละเด้อทาน เหตุเป็นนอกกระบวนการเบิดทุกปอทุกสั้นลงมือเจ้า ดอกเหตุจริง หรือ Active Learning ภาษาเพิ่นวิชาการสองประสานนอกองค์กรให้ยืนมือเข้ามาช่วย สุภานิมิตรวมด้วยอยู่เบื้องหลังคอยหนุนส่ง ตามวัตถุประสงค์ คืออ่านออกเขียนได้หาแนวช่วย ดอกสู่ทาง เรื่องที่สามพ่อได้อ่างยึดหลักพอเพียง เลี้ยงดำรงชีวิตยึดหลักนอสามห่วงไว้ สองเงื่อนไขก็ค่อยรวมห่วมน้ำกันมาเป็นคู่ เพิ่นบอกเอาไว้อยู่หนึ่งก็คือความหูมีอยู่ยังสิยัง สองชีวิตเฮาสิราบรื่นต้องเคียงคู่คุณธรรมมีประจำอยู่ในใจแม่นอยู่ใส กะสุขล้น เว้ามาโดนเรื่องสุดท้ายสิบรรยายเรื่องที่สี่ Zero Waste ก็ดีมีโครงการขับเคลื่อนฝึกเอาไว้แม่นนิสัย ซอยคิดซอยทำเอาไว้ ซอยสะท้อนปัญหา พัฒนายามสำเร็จก็แม่นคอยยินดีด้วย จอกโมเดลนั้นช่วยพัฒนาผู้เรียนต่อ C Career นั้นพอมีทักษะอาชีพยามจบแล้วบ่วุ่นวาย S Handbook ให้ได้ศักยภาพในตัวเอง หาความเก่งความถนัด เพื่อส่งเสริมให้ตรงรู้ O Open Mind การเรียนรู้ เปิดประตูนอใจรับ ปรับความคิดขี้หาย เอาใจสู้ดอกสู่เรียน เวียนถึงโตสุดท้าย บรรยายมาอักษร C K Knowledge พอดี แปลว่ามีความหูรู้ห้ำกันแล้วก็แม่นผล จอกโมเดลละคิดค้น ย่อ CHOK กำลังงามพอดี นวัตกรรมจำเอาไว้ มาถึงข้อสุดท้ายวิชาการผู้นำทาน จัดให้มีการประกันระบบคุณภาพทุกคนทราบพร้อมเหตุนำดำเนินการหนอย้ำย้ำกำหนดมาตรตรฐานการศึกษาของโรงเรียน จัดทำแผนการศึกษาพัฒนาหนอนำพร้อมดำเนินการตามแผนด้วย มีติดตามตรวจสอบ คุณภาพอยู่เรื่อย ภายในนั้นอยู่ประจำ มีการทำรายงานเจ้าต่อหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานนอกของรัฐ ผู้เกี่ยวโยงพันเกี่ยว ผู้เกี่ยวของนอเขียนไว้ตามกฎหมายบัญญัติผ่าน ส่วนเอกสารหลักฐาน SAR เพิ่นให้รายงานนั้นแม่นสู่ปี มีฮอดโตบอกสี่ค่าเป้าหมายมาตรฐาน การศึกษาของโรงเรียน เพื่อเป็นการประกันไว้ ภายในโรงเรียนฐานสถานหนอศึกษาทาน ตั้งแต่อนุบาลฮอดขั้นพื้นฐานพุ่นละเจ้าประกันไว้บ่เสื่อมถอย มีหลักฐานอีกบ่หน่อย อาทิเช่นโครงการหรือคณะทำงาน แต่งตั้งหนอคำสั่งไว้ เอาละนอทรงถ่ายขอหกหนอโตชี้วัด